สวน
อืม
ตอนนี้เฮาอยู่อบตโคกสะอาด
วิ่งผลัดกระสอบผสมรองชนะเลิศอันดับสองก็คือสะอาดหมู่สอง
อบตโคกสะอาด อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นี่นี่
รองชนะเลิศอันดับสองนะครับรองชนะเลิศอันดับ
โอ้
เห็นว่า
หนึ่งก็คือหนองเมฆหมู่
เนี่ย
อ่ะ
สี่ชนะเลิศก็คือสะอาดหมู่
อันนี้มื้อนี้พาพา
เอา
สอง
พามาเบิ่งเพิ่นซ้อมซ้อมแม่บ้านเปิดกีฬาข้อยก็เลยสงสัยว่าการที่เพิ่นให้เจ้ามาเป่าแคนในมือเปิดกีฬานี่
อ่าได้สองรางวัล
สิมีคนรู้จักเจ้าบ่ซั่นนี่ข้อยสิพาเจ้าย่างเข้าไปในนี้ซั่นนี่
อ่าว่ายังไง
เอ
หนึ่งกับสาม
เอายางไป
อย่างไปธรรมดานี่ล่ะ
ธรรมชาติธรรมดา
ธรรมชาตินี่ล่ะว่าสิมีผู้ใดรู้จัก
อืม
ไปพิสูจน์ตัว ว่าเพิ่นเป็นซูเปอร์สตาร์แท้บ่เจ้า อืมหรือว่าดังแต่อยู่ใน YouTube นำบ้านนอกบ้านนาบ่มีผู้ใดรู้จัก
จังหวะ
เนาะ
อืมไปเบิ่งกันเนาะ
สะอาดได้ที่หนึ่ง
พิสูจน์พิสูจน์เด้อนี่พิสูจน์เด้อนี่
น้องเมฆได้ที่สองสะอาดได้ที่สาม
ยางแมนพาสนามเลย
พูดสิพาไปเข้าทาง
สำหรับผู้มอบรางวัลก็ขอเรียนเชิญท่าน
เดี๋ยวไปเข้าทาง
รองนายกครับสมภาคสุวิชามอบรางวัล
ทางปองปองทางน่ะ เข้าไปในหน้างานสนามที่เพิ่นจะซ้อมเด้
แก่การแข่งขันกีฬาพื้นบ้านประเภทวิ่งผลัดกระสอบผสมขอเรียนเชิญครับ
พู้นคณะแม่บ้าน แต่ว่าสิมีผู้ท้วงข่อยบ่เอ๋อ
ฮะ
ระหว่างเจ้ากับข่อยผู้ใดสิทักก่อน
เอ้ยแต่แต่
โอ้ยบ่บ่มีผู้ใดรู้จักผม
แต่ อืม
เพราะผมหนีจากบ้านตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแล้ว
รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่สะอาดหมู่สอง
เห็นบ่
เออ
อุ้ยเพิ่นก็สิฮู้คือเก่า
เอานี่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 ตอนนี้เขาอยู่นี่ตอนเขาอยู่นี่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 
ไป
เนี่ย
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หนองเมฆ
นะครับ
การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาด
หมู่ที่สี่
แม่นแม่นนี่ละ
เพื่อของไฟ
นี่ละเพิ่น
ชนะเลิศ
เพิ่นให้เฮามามื้อวันที่ 29 กับพ่อใหญ่บุญมา
ได้แก่สะอาดหมู่ที่สอง
อ๋อเนี่ยโรงเรียนเนี่ย
อืม เอ้าโอ้สนามกีฬาบ่แม่นโรงเรียน
โอ้สนามกีฬาสิเนี่ย้
โอ นั่นน่ะ
บ่บ่เป็นโรงเรียนสิ
บ่
ฮะ
พุ่นน่ะพุ่นเบ้ยเบิ่งเขาเจ้าเขาฟังนี้
ไปเขาคุณเนาะ
เขาฟังนี้ฟังนี้
รางวัลกอล์ฟคนจนนะครับรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หนอง
เอา เขาตัวแท้
ฮะ
เมฆหมู่ที่สี่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หนองบัวหมู่ที่สิบเอ็ดชนะเลิศได้แก่นนทชัยหมู่
มันไกลโพดมันไกลโพดเว้ย ฮะ
ขอเชิญตัวแทนนักกีฬานะครับ
เอา สิมีผู้หูจักอยู่ตัวนี่เตี้ยเอาอันนั้นนั่นนั่นแม่นข่อยเดิมพันข่อยเสียเจ้าแล้ว เข้าไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วที่หูจักหนึ่งแล้ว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 
เอา เข้าไปใส่ฮะ ใส่
ที่หนึ่งก็คือหมู่หนึ่ง
ย่างเข้าไปนั่นแล้วเนาะ
โอ้มึงมัน
หมู่สิบเอ็ดแล้วก็หมู่สี่หนึ่งสิบเอ็ดสี่นะครับ
เนี่ยเบิ่งเพิ่นเลยนี่
สำหรับผู้มอบรางวัลได้แก่ท่านอ่าสอบตนะครับ
เออ
อุบันสร้อยวงศานะครับ อีกตำแหน่งท่านก็คือ
ไปทั้งพี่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 
เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาดขอเรียนเชิญ
ย่างไปลงสนามเบิ่งเฮาอืม
รองชนะเลิศอันดับสอง
ญาติเพิ่น
ได้แก่น้องเมฆหมู่ที่สี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาปลอมตัวมาได้นี่อันนี้ก็ปลอมตัวมาคือกัน ผู้ใดนี่
ปลอมบ่ได้ปลอม
ผู้ใดนี่
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หน้องบัวหมู่ที่สิบเอ็ด
นี่ปลอมมา ฮะ
เพิ่นทักทายเบิดแล้วนั่นเห็นบ่น่ะ
เออดีจ้า
เอามาจังใด
หลานสาว
เพิ่นปลอมตัวมา
เรียก เรียกครับ
รางวัลชนะเลิศได้แก่
F
จะ
F F C ผู้หญิงบ่บ่
มีไอ้ตัวมาบ่เนี่ย
โนนชัยหมู่ที่หนึ่ง
บ่บ่ ถ้าหมอแค้นปลอมตัวมามื้อนี้แม่นยังมีผู้รู้จักเจ้าอยู่ได้สวน
สำหรับกีฬาประเภทต่อไปก็คือ
ยังอีกยังอีก ยังพ่อกันยังพ่อกัน
กินวิบากครับรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่สะอาดหมู่สองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่
โอ้ย คนดังตัวนี่แหม
น้องเมฆหมู่สี่ชนะเลิศได้แก่นนท์ชัยหมู่
เฮ้ เอาแน่ อีกแล้วว่ามันปลอมตัวมาบ่มีผู้ใดรู้จัก
เรียนเชิญตัวแทนนักกีฬาครับ
อ้าตายตายเทพบันโคกเทพบันโคกเบิดบ้านนี่นี่
หืม
เทพบันโคก
เนี่ย ครับสวัสดีครับอืม
พามาโซ่ก่อนมืองาน
บ้าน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 โคกสิบ้านโคกสะอาด
นี่ละ พามาโซ่ก่อนมืองาน
เดี๋ยวมาแต่ละลุง
มาบางจักสักพักสักพักสักพัก
สำหรับผู้มอบรางวัลครับขอเรียนเชิญท่าน
สักพัก ไปไปพิสูจน์เรตติ้งอีกจักหน่อยมีผู้ใดสิเห็นเขาบ่
ผออบตครับสู่วิชาญ
ห่วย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 
พิเทศนะครับ มอบรางวัลให้
ไปปลอมตัวมากกันยังมีผู้
กีฬาประเภท กินวิบากครับ
ขนาดปลอม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ
ขนาดความ
ฮะ
สองได้แก่สะอาดหมู่สอง
ขนาดความโถ
ปลอมเทียบเป่าแค้นขึ้นนี่มันสิเป็นยังไงจัง
รองชนะเลิศ
ฮะ
ย้อนมันปั้น
เป็นเบิดบ้านแมันบ่
อันดับหนึ่งได้แก่น้องเมฆห้มู่สี่
โอ ปลอมตัวเอ้ยเฮาก็หาเปิดหมวกหาเฮาได้ค่าน้ำมัน
เนี่ย
ชนะเลิศได้แก่น
แป้ง
ไม่เ
วลชัยหมู่
ฮะ
ปิดกัน
ที่หนึ่ง
เอาแน่อีกแล้วปลอมตัวมาบ่นึกก็ได้
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้
โอ้โหจัง
มาบาง
สำหรับประเภทวิ่งผลัดซุปเปอร์แมนรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่
สักพักไปกินข้าวคนแต่มา อันนี้น้องไผ่
ฮะ
นนชัยหมู่หนึ่ง
น้องไผ่
น้องไผ่
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่สะอาด
น้องไผ่ นี่ละผู้ขั้นสมให้เจ้ากิน
โอ้เนี่ย
ชนะเลิศได้แก่น้องเมฆ
นี่ละผู้ขั้นสมเจ้ากินมาบ่
อุ้ยสิเมาเลยปะเอา
เออ
ขอเชิญตัวแทนหรือว่านักกีฬาครับรับมอบรางวัลนะครับ
ฮะ บ่บ่บ่มื้อที่ยีบเก้าพุ่นล่ะ
เอาใต้ไปแล้วให้เบิ่งซ่องได้บัด
ช่องไหนอยากให้เบิ่งช่องไหน
ไอ้อันเบิ้งช่องอัน
ปกติเบิ่งช่องไหน
เบิ่งอันซ่องอันสามเอ็ดโอ้ซ่องยี่สิบ
อุ้ย
โอ้ย อันนี้ YouTube
ที่สองนะครับที่หนึ่งก็คือ
โอ้ยูทูบบ่
ครู
หมู่
อุ้ย
น้อยแฟมิลี่กับ
สี่ที่สองก็คือ
YouTube YouTube
หมอแค้นสวนแอลซิง
สามก็คือนนชัยถูกนะครับ
YouTube YouTube
หน่อยแม่นพ่อใหญ่พ่อแช่สวนบ่
อันนี้เป็นช่องใด
เอาแมนแมนบ่
อ้าว ครับครับครับสวัสดี
คิดว่าแมนบ่เอา
จับมือเลยค่ะ
ครับ
ไปในสวน
ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ประหยัด
ในสวน บ่แม่น
โยมพงศ์นะครับมอบรางวัลให้แก่
เราเป็นหมอเราเป็นอัน ไปน้ำมัน
นักกีฬาประเภท
อัน
ที่เราว่ากับหอมจะข่อยมากคือ
วิ่งผลัดซุปเปอร์แมนนะครับ
หมอแคนสวนแอลซิง
เว้ยผัวข่อยจะใส่เนาะผัวข่อยยังอยากพ่อ
เอ๊ะ ฮะ
สวนแอล
หมอหมอแคนสวนตัวนี่
นี่ละหมอแช่สวนวังในยูทูบเออผัวข่อยไปใส่ผัวข่อยยังสะอด
อยู่ใส่ผัวบอกมาเร็ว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 สิได้ให้มาใกล้ชิดก้อนหมูได้เนี่ย
อ๋อกะ
ไปน้ำ
กะกะว่าขีมันอันเป้าให้หมูเจ้าป้อนวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
รางวัลชนะเลิศได้แก่
เลยพากันมาหลอยเบิงสันนี้
ยี่สิบเก้า ลอยเบิ่ง
อืม
เป้าเป้าเป้ามือนี้ก็ได้คัน
เมื่อนั้นเพิ่นมาล่ำอยู่บ้านนั่นท่าตูมไปเบิ่งที่แรก
บ่ คือบ่มีเจ้าวะติ
อาจารย์มาบัดนี้อะบัดเมื่อสเที่ยที่สองอาจารย์บ่มา
สำหรับประเภท
โอ
ที่
อาจารย์สวนเจ้าไปใส่
้
ชนะเลิศอันดับสองได้แก่น้องเปาหมู่ที่แปดรอง
เอาเขาเอาเด็กน้อยตัว
ที่
ชนะเลิศอันดับ
ค่าตัวมันยังถูก
เขาเอาเด็กน้อยบักดาวเอาบักรอๆนั่น
น้องเมฆหมู่สี่
เออ
ค่าตัวมันยังถูกเขาจ้างทุนได้สาม
อัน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 หมอแค้นป่าบ้าน
สำหรับผู้มอบรางวัลขอเรียนเชิญท่าน
มีมเขาเผาเจ้าติฮะ
ถามแม่พี่เขาว่าเจ้าเมาดี
ดีอยู่ล่ะ
บ่เมาบ่ปลาจังไดก็ได้
ไปหาหลังบ้านเขาว่าเราตาย
ฮะ โอ้ยผัวข่อยมันทำหน่อยคนเอิ้นไปใส่
เจ้
เอาพ่อใหญ่หำหน่อย
พ่อใหญ่หำน้อยก็ชื่อข่อยนี่แหล้ว
ฮะ
ชื่อพ่อใหญ่หำน้อยก็ชื่อข่อยนี่แหล้ว
บ้านโคก
อ้อมมาพี่อ้อมมาพี่อ้อมมาพี่
เออเดี๋ยว
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หนองม่วง
อ้อมมาพี่
อาจารย์เดี๋ยวพ่อเมียนะหนูไปเอาผัวหนูมา
สม สมพี่น้องตำบลข่อยอยากอยากได้เจ้ามาเป่าใส่งานกีฬา
เนี่ยดอก
อย่าอย่าเพิ่มไปแล้วไปเอาผัว
นี่ไหม
หนองม่วงหนึ่ง
เฟิ่มจังไหนเตรียมหยอดได้สิให้เป่าอยู่นี่เตรียมหยอดได้เตรียมหยอดได้นี่
บุญข่อยมาอันจอบเบิ่งคักๆเนาะ
เออเอาจอบเบิ่งเพิ่นสิฟ้อนถือแค้นข่อย
มื้อนี้แหม่
ลูกโป่ง
บ่บัดติ
เอ้ยสิฟ้อนถือแค้นข่อยบ่ซั่นแหม
มหาสนุกรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หนองบัว
พ่อมามวนโหลดตัวกับสีย่าง
อ่าเมื่อพินตาบอดอีกผู้หนึ่งพ่อใหญ่บุญมาเขาวง
ชนะเลิศก็คือหนองบัวที่เก้าขอเรียนเชิญ
นั่นแหละที่สิมาเล่นสด
ตัวแทนนักกีฬาหรือนักกีฬานะครับรับมอบรางวัล
สีมาสีมาเฮ็ดตอนใดจอมข่อยเลิกแล้วติบ่ข่อยล่ำแล้วติ
กับมือพุ่นละ
วันที่ยี่สิบเก้า
เออถ้าเบิ่งเอา ถามคุยเอมมี่เอารถอยู่กับนายก
หมู่เก้าที่สองหมู่หนึ่งที่สามหมู่สิบเอ็ด
เปล่ายางเริ่มบ่ข่อยอยู่เขาแถวบ่ข่อย
อันนี้งาน อันนี้งานนายกสั่งตรงเลยเด้นี่ นายกสั่งตรงตั้งแต่เดือนที่แล้วพุ่นนี่นี่
เก้า
อยากได้หลาย อยากให้คู่น้อยมากคัก
ครับ
ขอเรียนเชิญท่าน
เอา
สอบตคำพันธ์วิเศษนะครับมอบรางวัล
เอาที่ว่ามันเงินรางวัลเตียนดอก
โอ้นึกว่าแม่นรางวัลมาให้
ได้โอกาสใช่ไหมคะ
ประเภท
ยาหยังล่ะ
ฮะเอาบัตรมา
ใส่
ชนะเลิศอันดับสองได้แก่
แจกอะ
ใส่ยัน
หนองบัวหมู่
โอ้
เดี๋ยวไปขายไปขายกิน
สิบเอ็ด
ตรวจอันนั่นตรวจมะเร็งน้ำใส
นึก
บ่
นึกว่านึกว่ามันไสยาไน
ว่ามันก็เจ้าเอาอันนี้หยังมาแจกเกิน
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เดินชัยหมู่ที่หนึ่ง
เอาเอาเอาบัดนี้บัดนี้บัดนี้โตนโตนลงขอสิพายางไกลๆมีสิมีผู้ใดทัก เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชนะเลิศได้แก่หนองบัวหนองเรือหมู่ที่เก้า
โอ้ยมาสร้างว่าแต่ไอ้สวนมาสร้างว่าแต่
เฮ้ยจังว่า
ย่างไปดูเจ้าย่างไปรถย่างไปตรงตรงๆไปรถโอ้ยมาโซ่ตัวได้นี่มาโซ่ตัวได้
สำหรับกีฬาประเภทสงแป้งข้ามหัวครับรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่บ้านสะอาด
คุณพวกเจ้าบอกว่ามามาเป่าดูมาเป่าดูกัน
มาเป่าให้แหน่ว่าติ
หมู่ที่สองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือบ้านสะอาดหมู่สอง
สิเป่ามาง่ายได้หรือคันบ่หยอดแหม
ว้ายหัน
ชนะเลิศได้แก่
คันหยอดนี่มันยังสิ
บ่หยอดมัน
ทีมอบต
เป่าได้เนาะ
เป่ามากมากมากง่ายครับ
ก็ขอให้
คร
โอ
นะคัรับยินดี
บ
้ยพะนะ
มาชิกนะครับ รับมอบ
นะ
พะนะ
รางวัลด้วยนะ
เฮ้ยฟันนะ
พ่อพ่อเป่าได้บ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ผู้ฉันอยากฟ้อนค่ะ
ว่างเลย
ติดตามช่องคู่หน่อยซูเมื่อค่ะ
โอ
เอาออกมาเป่าจะข้าวในพอให้หมูฉันฟ้อน
้ ครับครับ
เป่าเป่า
อ่าสำหรับทุก
ค่าได้เงินค่าน้ำมันรถ
นะครับ ก็คือผมแป้งข้ามหัวก็คือที่สามก็คือหมู่สอง
จัดไป
เออ
จัดไป
ที่สองก็คือหมู่สอง
ฟานบ่ ฟานบ่
ที่หนึ่งก็คือทีมอบตสำหรับผู้มอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญ
เป่าเป่าเป็น เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว อันหูจักบ่ผู้เป่าแม่นผู้ใดบัด
พ่อผู้ใหญ่นะครับ วันชนะนาถมทองนะครับ
ว่าหมอแค้น
มอบรางวัลให้แก่
หมอแค้นสวน
นักกีฬาประเภทสวมแป้งข้ามหัว
โอ้ย
แม่นบ่แม่นอยู่ติเราไปไปเป่าใส่มาลังกิน
สวนเอลซิง
โอ้สวนเอวซิ่ง มาถือปอยถือปอยเอวดีละมึง
รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่สะอาดหมู่สองนะครับ
โอ้ครับครับครับ
อ่า FC มาอีกแล้ว
สี่เด้
FC มาอีกแล้ว
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งสะอาดหมู่
FC แม่
โอ้นี่เตียที่ว่าเมียเจ้าไปน้ำหา
สอง
โอ
เจ้าจะฟ้าพาเราไปได้ทำน้อยพะนะ
้
ทีมชนะเลิศได้แก่ทีมสมาชิก
ไป วันที่ยี่สิบเก้าไปฟัง
องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสะอาด
เจ้าเป็นเอฟซีเล่าเตีย
ที่มา
อันเดี๋ยวนี้คือบ่
สำหรับกีฬาประเภทปิดตาตีปี๊บ
เจ้าข่อยเห็นได้เจ้าไป เพชรลำเพิ่น
ก็คือ
ไปเบิด
รองชนะเลิศอันดับสอง
เออมือนั่น
โจกโลกฟ้า
ได้แก่
เออมือนั่นข่อยก็
ผู้ประสิทธิ์หมู่สิบ
แมน
ติดตามเจ้าอยู่ข่อย
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่
อืมขอบคุณ
ติดตามข่อยกดเจ้า
เดินชัยหมู่หนึ่ง
FC
ซื้อมือ
ชนะเลิศได้แก่
FC
เออ
สะอาดหมู่สองครับขอเรียนเชิญ
FC ตัวยง
แมน
นักกีฬาหรือตัวแทนครับรับมอบรางวัล
เอาสิได้เป่าก่อนนายกอีดีตินี่นายนายกหมวกแล้วสิว่าเครียดติแล้วอุตส่าห์ให้มาโดยเฉพาะนี่นี่
บ่ ตู้ข่อยนี่เป็นคันเล่าสิเจียดบอกเล่าเลยตู้ข่อยหนี้เบิดที่สุดเลย
สำหรับผู้มอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญท่าน
เดี๋ยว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 มาหูดซิปกระเป๋าให้ได้เนี่ย
ผอบตคำเพชรชัยมาศนะครับ มอบรางวัลให้กับ
อะไรครับหูดซิปกระเป๋าขึ้นนั่น
นักกีฬาประเภทตีกอตีปี๊บครับ
ลูกไข่เล่าทำแม่
รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่โคกประสิทธิ์หมู่ที่สิบรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โนนชัยหมู่ที่หนึ่งชนะเลิศได้แก่สะอาดหมู่ที่สอง
นี่ เอาออกซะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกซะกัน
สำหรับ คู่กัน
เออมันบ่คักเอา
รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หนองเมฆหมู่สี่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือสะอาดหมู่สองชนะเลิศก็คือหนองเมฆหมู่สี่ขอขอเรียนเชิญตัวแทนนักกีฬาหรือว่านักกีฬาครับรับมอบรางวัล
อืม
ว่าอะไรกินน้ำว่าไม่เอาว่าดิ
ที่หนึ่งหมู่สี่ที่สองหมู่สองที่สามหมู่สี่
น่ะพี่น้องโคกสะอาดซิมล่างแล้วก่อน
ไข่เล่าในทอ
สี่สองสี่
ดวงมันไอ้ดวงมันก่อนให้เราแน่มา
สำหรับผู้มอบรางวัลได้แก่ท่านสอบตโดนัทงาสังคาครับขอเรียนเชิญมอบรางวัลให้กับนักกีฬาวิ่งผลัดคู่กันรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่น้องเมฆหมู่ที่สี่
เอวเอวเอวเอ้ยโอ้ยบัดย่ำเจ้าเอว
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่สะอาดหมู่ที่สองชนะเลิศได้แก่น้องเมฆหมู่ที่สี่
มวนกุ๊บพี่น้องทั้งโคกสะอาด
สำหรับรางวัลนะครับ
เอาละคลิปนี้แล้วเปิดคลิปไหมเดี๋ยวเปิดคลิปไหมอันนี้สักกัน
ประเภทสุดท้ายก็คือเปตองรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี
คลิปนี้เอาซ้ำนี้เอาซ้ำ
เบิ่ง
ขอบคุณนะพ่อ
นี้มัน
โฆษณาเบิ่ง
รองชนะเลิศอันดับ
เด้อ
โฆษณาสักกัน
สองได้แก่โรงเรียนหนอง
ซ่อง
นาย
เม็ก
หลังสวน
กสิให้
นะครับรองชนะ
แอลซิ่งกับซ่อง
ติแล้วว่าให้
เลิศอันดับหนึ่ง
ครูน้อยแฟมิลี่เด้อ
ดอก
ได้แก่
เร็วๆบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
โรงเรียนองค์การ
ครับ FC นะคะ